สวัสดีครับ พบกับรายการ Notebook ไอ ที มีเรื่องคุยกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมนะครับ AdminPong ที่อยากจะมาชวนพูดชวนคุย แนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ที่มีความน่าซื้อ หรือว่ามีความน่าสนใจ ก็จะสลับสลับเปลี่ยนไปมานะครับ ระหว่างหลากหลายรุ่น หลากหลายแบรนด์ แล้วก็หลากหลายประเภทการใช้งานนะครับ จริงๆแล้วอนาคตอาจจะไม่ใช่แค่ตัวโน้ตบุ๊กแต่พูดถึงตัวสินค้า ไอ ที หรืออื่นๆนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็น Acer Aspire 14 AI ซึ่งถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กตัวใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะขายไทยในเร็วๆนี้นะครับ เป็น Copilot Plus พี ซี ด้วย สเปคเป็น Intel Core Ultra ทั้งตัว Series หนึ่ง แล้วก็ตัว Series สอง จอเป็น OLED สิบสี่ นิ้ว Full HD Plus ราคาคาดการณ์เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ชวนพูดชวนคุยได้เหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค มานะครับ ถ้าใครอยากได้โน้ตบุ๊กที่เป็น AI PC ปัจจุบันต้องบอกว่ามีตัวเลือกเยอะมากๆเลย แต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะเป็นในกลุ่มของโน้ตบุ๊กที่ราคาสูงซะหน่อยเนาะ แต่ล่าสุดเนี่ยจากการที่มีการอัปเดตอัปเกรดสเปคใหม่ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น Core Ultra ที่เป็นเจนที่สองและซีรีส์สองนะครับ ซีรีส์หนึ่งก็ยังมีขายอยู่ ซึ่งนั่นก็ทำให้เป็นโน้ตบุ๊กที่ราคาดีมากๆด้วยนะ แล้วก็สำหรับตัว Acer Series Aspire เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะรู้จักกันแล้วแหละนะครับ มีมีมาตั้งยาวนะและกับ Aspire เนาะ แต่หลักๆเนี่ยณตอนนี้เขาใช้แบบชื่อเรียบง่ายเลยที่ผ่านมาจะมี Aspire หนึ่งสามห้าเจ็ด ใช่ไหม แต่ปัจจุบันเนี่ยจะเป็น Aspire สิบสี่ สิบห้า สิบหก ไปเลยนะครับ ก็เรียบง่าย แล้วก็จะมีตัว Aspire Go ที่เป็นตัวซีรีส์ Under กว่านั้น หรือว่าซีรีส์ Aspire Velo ก็เป็นในกลุ่มของโน้ตบุ๊กรักโลกโดยเฉพาะใช้วัสดุรีไซเคิล Aspire Spin ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มของที่เป็นแบบ two in one convertible notebook หรือแบ่งออกเป็น Aspire Intel Aspire เอ เอ็ม ดี นะครับ แต่ในช่วงเนี้ยรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นแถวบนนะครับ Aspire สิบสี่ AI ตัวนี้เลย ถือว่าเป็น Copilot Plus พี ซี ที่ราคาดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เพื่อการตอบโจทย์เพื่อใช้งานด้าน เอ ไอ โดยเฉพาะนะ เอาไป Generative เอ ไอ เอาไปใช้งานพื้นฐานต่างๆด้วยกัน ซึ่งตรงนี้เราว่ากันนะครับ Copilot Plus พี ซี ก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มใหม่ของทางตัว Microsoft นะครับ ที่ เป็นการเพิ่มฟีเจอร์เข้าไปกว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กปกติ แต่นั่นก็ต้องมีเงื่อนไขว่า ซี พี ยู นะครับที่ประมวลผลต้องมี เอ็น พี ยู หน่วยประมวลผลเฉพาะ เอ ไอ เนี่ย ความแรงอยู่ที่ สี่สิบ ท็อปขึ้นไป ซึ่งถ้าเป็น Core Ultra Series หนึ่ง ยังไม่ใช่ มันเป็น AI PC ก็จริง แต่ว่ามันใช้ฟีเจอร์ Copilot พี ซี แบบเต็มรูปแบบไม่ได้ ต้องเป็น Core Ultra Series สอง นะครับ หลักๆก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ไลฟ์ที่ยาวนานนะครับ แล้วก็ถ้าอะไรก็ตามแต่ที่ต้องพึ่งพา เอ็น พี ยู ก็จะมีส่วนช่วยนั้นออกมาได้นะครับ โอเค มา คราวนี้มาดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่านะครับสำหรับ Aspire 14 AI ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ผมว่าสวยนะ ดีไซน์ก็คือสวยงามเลยแหละนะครับ จากการที่มีการเน้นใช้งานแบบพื้นฐานเรียบง่าย เหมาะกับทุกคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กใช้งานทั่วๆไป แต่ว่าต้องการเป็นโน้ตบุ๊กยุคใหม่ ดีไซน์ก็เลยจะแบบเน้นทันสมัยกว่าเดิมนะครับ ดูดีเรียบง่าย วัสดุเนี่ยผมยังไม่ชัวร์ว่าเป็นพลาสติกหรือว่าอลูมิเนียม แต่ดูทรงแล้วก็อาจจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็มีเอ่อเรียกว่าภาษาการดีไซน์ที่ใช้ร่วมกับตัว Aspire ด้วยนะ มีโลโก้ที่บ่งบอกความเป็น เอ ไอ ของเขา แล้วก็โลโก้ Acer แบบใหม่นะครับ แบบมันวาว อารมณ์แบบไทเทเนียมที่อยู่หลังกระบะนะครับ แซวแซวซึ่งผมว่าถ้าใครติดตามเรื่องของตัวเทคโนโลยีเนาะซื้อโน้ตบุ๊กทั้งทีเนี่ยก็อยากจะซื้อไปในกลุ่มของ AI PC หรือว่าขยับเป็น Copilot พี ซี ไปเลยใช่ไหมล่ะ รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าเขามีสเปคให้เลือกหลากหลาย Copilot นะครับ ก็เป็นเรียกว่าแชทบอทของเรา Generative เอ ไอ ของเราที่ช่วยเลยเรื่องของการทำงาน หาข้อมูล เขียนบทความเขียนข่าวนะครับ เจนรูปขึ้นมาได้ ก็ถ้าขั้นกว่านั้นก็เป็นพวก Co-Creator ใช้ Paint ในการเจนภาพออกมาได้ ก็จะมีความแม่นยำมากกว่า เพราะว่าเราสามารถวาดเค้าโครงได้นะครับ Live Caption นะครับ แปลภาษาแบบ Real Time ไม่ว่าจะเป็นการวิดีโอคอลประชุมออนไลน์ดูหนัง ดู YouTube ก็ตามแต่แปลภาษาได้ แต่ว่าณตอนนี้ยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ แล้วก็พวกเอ่อ Windows Studio Effect อันนี้ทำได้ตั้งแต่ตัว Core Ultra Series หนึ่ง แล้วนะครับ แต่ว่าพอ Core Ultra Series สอง เนี่ยจะทำได้ดีกว่าเดิมนะ แล้วก็จากการที่เป็น โน้ตบุ๊กยุคใหม่นะครับ ชิปประมวลผลก็เป็น Intel Core Ultra เจ็ด Series สอง อันนี้ก็เป็นแบบ ตัวท็อปสุดก็แล้วกัน แต่จริงแล้วเนี่ยจะมีตั้งแต่ตัว Core Ultra ห้า หนึ่งสามห้า เอช ที่เป็น Series หนึ่งด้วย การ์ดจอเป็น Intel Arc Graphics ตัวใหม่ Core Ultra Series หนึ่งก็ว่า Arc ดีขึ้นแล้ว พอเป็น Core Ultra Series สอง ที่เป็น Arc Gen ที่สองเนาะ แรงขึ้นเดิมอีก ถือว่าเป็นการ์ดจอ on chip ที่แรงประมาณหนึ่งเลยแหละ เล่นเกมออนไลน์ก็คือลื่นกว่าเดิมเลย เทียบเคียงกับพวกการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ตัวเริ่มต้นก็พอได้นะครับ รองรับ แรม เนี่ยเป็นแบบ on board มาขนาด สามสิบสอง กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ บัสน่าจะ แปดห้าสามสาม นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของตัวตัว Core Ultra Series สอง เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู นะครับ หนึ่ง เทราไบต์ด้วยกัน Windows สิบเอ็ด Home และจุดเด่นเลยก็คือ Battery Life แบตอึดมากสามารถใช้ได้นานถึง ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ เนี่ยเห็นไหม พอ Intel Core Ultra เขาเอาจริงก็ทำได้แหละนะ พวกตัวค่าทงค่า TOPS เนาะถ้าเป็นตัว Core Ultra Series สอง จะเป็นแบบ สี่สิบแปด TOPS แหละ Tera Operating per Second นะครับ สี่สิบแปด ล้านล้านคำสั่ง ช่วยในการประมวลผลเกี่ยวกับ เอ ไอ ได้ ณ วันนี้เพื่อนๆอาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดเจน เพราะว่าอาจจะมี โซลูชันที่ ไม่ mass พอ มันเป็นในกลุ่มของตัว Creator หรือว่าการใช้บางอย่างนะ แต่อนาคตจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ Intel Arc นะครับ ตัวในส่วนนี้ก็จะมีค่า TOPS ด้วย เวลาทำงานด้วยกันเนี่ย เอ็น พี ยู ทำงาน ซี พี ยู กับ จี พี ยู ก็มาช่วยกันด้วย เหมือนพนักงานอะนะครับ ช่วยกันได้นะ ในการใช้งานอะไรก็ตามแต่นะครับ แบตเตอรี่เช่นเดียวกัน อาจจะมีเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาจัดการได้ทำให้ manage ของตัวแบตเตอรี่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วน แรม สามสิบสอง เอส เอส ดี เทราไบต์ ผมคิดว่าโอเคแหละ มันอาจจะเป็นท็อปสุด แต่ขายในไทยเนี่ยอาจจะเป็น แรม สิบหก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง เพื่อทำราคา ส่วนตัวถ้ามัน สองหมื่น กว่าบาทอะไม่แพง ไม่แพงมาก ผมว่ามันก็ make sense นะครับ หน้าจอ อ่า เป็น Panel OLED แล้วนะครับ เป็นจริงๆเนี่ยมันมี ออปชันนะครับ ทั้งที่เป็น ไอ พี เอส แบบจอสัมผัสก็มี OLED ก็มี Ratio ก็เป็น สิบหกต่อสิบ นะครับ หน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้ว มีความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ พิกเซล ผมไม่แน่ใจว่า เอ่อ Acer ประเทศไทยเนี่ยจะเอาสเปคไหนเข้ามา ซึ่ง OLED ก็ดีนะครับ มันก็สวยแจ่มดี แต่อาจจะมองว่าใครต้องการโน้ตบุ๊กแบบ clamshell ปกติที่จอทัชได้ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน เพราะว่าในยุคนี้ผมว่าด้วย ยู ไอ เนาะ การสัมผัสตัวหน้าจอเพื่อควบคุมอะแทนเมาส์หรือว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ย ก็ทำได้ดีแล้วนะ อืม อ่า ตัวเครื่อง โอเค ตัวเคสเนี่ย ตัวเครื่องทำมาจากอลูมิเนียมที่บางเบาและทนทาน น้ำหนัก หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัม ผมลืมบอกไป แล้วก็สามารถกางหน้าจอได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาด้วยนะครับ ความบางเนี่ยก็จะอยู่ที่บาง สิบเอ็ดจุดแปด ถึง สิบหกจุดเก้า มิลลิเมตร ส่วนตัวเนี่ยถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กราคาคุ้มค่าที่ค่อนข้างบาง ค่อนข้างเบาเลยนะครับ เหมาะกับการพกพาไปใช้งานนอกสถานที่อย่างแน่นอน แล้วก็ถ้าใครเนาะในยุคนี้นะครับ สามารถใช้ เอ ไอ เนี่ยเป็นเครื่องมือได้ ก็จะทำให้การเรียนรู้ การทำงานเนี่ย การสื่อสารง่ายกว่าเดิม จริงๆ แต่โอเคแหละ หลายคนจะมองว่า เอ้ย ผมก็ใช้อยู่นะ เกี่ยวกับพวก เอ ไอ ChatGPT Copilot อะไรเงี้ย หรืออื่นๆอีกเยอะแยะเลยเนาะ On Cloud ครับ ใช่ On Cloud นะครับ แต่ว่าอนาคตเนี่ยก็อาจจะมี Solution ที่แบบ Hybrid นะครับ คือเราสามารถใช้งาน เอ ไอ เนี่ยทั้ง เอ็น พี ยู ประมวลผลในเครื่องได้ ประมวลผลแบบ On Cloud ได้นะครับ บนเซิร์ฟเวอร์ได้ หรือว่าบางอย่างบางกรณีเนี่ยเป็นข้อมูลส่วนตัว Data ของบริษัทหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ไม่อยากให้มันออกไปข้างนอกอะ แต่ต้องการการใช้ เอ ไอ ในการช่วย analyze เอาตัว Data นะครับ ผมว่าก็ ก็ตอบโจทย์ในส่วนนี้ มี ไอ อาร์ Camera สแกนใบหน้าด้วยนะ อ่า เว็บแคมเป็นแบบ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็มีตัวซอฟต์แวร์ Acer Sense ที่เป็นแบบ Utility เป็นซอฟต์แวร์ hub ของเขา เพื่อจัดการการทำงาน ปรับโหมดการใช้งาน ศูนย์รวมของแอป แล้วก็พวกฟีเจอร์เกี่ยวกับ เอ ไอ ด้วย ก็จะรวมๆกันในส่วนนี้ แต่มันก็จะมีการแบ่งออกไปอีกนะครับ อย่างเช่น Acer Assist นะครับ จะเป็น เอ ไอ แบบแชทบอท ช่วยทำงานภายในเครื่องโดยเฉพาะ ไม่ส่งข้อมูลไปที่ Cloud อย่างเช่นการค้นหาเอกสาร การ analyze data ต่างๆ ในส่วนนี้น่าสนใจ เออ ผมว่าอันเนี้ยต้องลองเล่นกันดูแบบลึกๆอีกทีหนึ่ง หรือว่าการใช้ Acer Vision Art นะครับ สร้างภาพแบบ เดสก์ท็อป ออกมาที่สวยงาม โดยใช้ เอ ไอ Gen ขึ้นมา ที่เราสามารถ prompt คำสั่งเข้าไปได้ แล้วก็พวกวิดีโอคอลแหละนะครับ Acer Purify View Purify Voice ช่วยยกระดับให้การวิดีโอคอลเนี่ยภาพคมชัดกว่าเดิม กว่าที่เคยมีมาสมจริงนะครับ พวกพอร์ตต่างๆนะ ไอ โอ port นะครับ Input Output เนี่ย Thunderbolt สี่ มีมาให้ ยู เอส บี เอ มีมาให้ เอช ดี เอ็ม ไอ มีมาให้นะครับ Wi-Fi หก อี Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ แล้วก็ระบบเสียงเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ด้วย อ่า เดี๋ยวนะ แอล อี เนี่ย ผมลืมกระทันหันอีก จำไม่ได้ ไม่เป็นไร เอาว่าเป็นเรื่องของคุณภาพเสียงที่ดี แต่ว่าใช้พลังงานที่น้อยลงกับตัวบลูทูธตัวนี้นะครับ low low emergency low low สักอย่างหนึ่งนะครับ ขออภัยด้วย แล้วก็เรื่องของวัสดุ recycle packaging นะครับ ได้ repeat ระดับ Gold นะครับ อืม คราวนี้ผมพามาดูในส่วนของตัวที่เป็นสเปคแบบลึกๆดีกว่า อ่า Acer Aspire 14 AI เนี่ย จะถูกแบ่ง ซี พี ยู เนี่ย ออกไปทั้ง ห้า ตัวด้วยกัน ตั้งแต่ตัว Core Ultra ห้า หนึ่งสามห้า เอช Core Ultra ห้า สองสองหก วี Core Ultra เจ็ด หนึ่งหกห้า เอช Core Ultra เจ็ด สองห้าหก วี Core Ultra เจ็ด สองห้าแปด วี ทุกตัวก็จะมี Intel เอ ไอ Boost แหละ แต่ว่าก็ความแรงไม่เท่ากันนะครับ ซีรีส์สองก็จะแรงกว่า ซีรีส์หนึ่งด้วย การ์ดจอ Arc จริงๆก็มีการแบ่งนะ ว่าเป็น Arc ตัว Gen หนึ่ง Arc Gen สอง เนี่ยเป็น หนึ่งสามศูนย์ วี หรือว่า หนึ่งสี่ศูนย์ วี แต่ว่าในส่วนนี้เขาไม่ได้ระบุเนาะ หน้าจอนะครับ เนี่ยก็จะมีที่เป็นแบบ ทัชสกรีนแล้วก็ทัชสกรีนด้วยนะครับ เว็บแคม Full เอช ดี ไมโครโฟนแบบ สอง ตัว อืม ถ้าเป็นตัวบนๆหน่อยเนี่ย จะเป็นไมโครโฟน สาม ตัว ผมจำได้พวก Aspire หรือว่าพวก Nitro พวก Predator เนาะ เพื่อช่วยการทำงาน ในการประมวลผลแล้วกันเกี่ยวกับพวกสิ่งรบกวนนะครับ แต่ผมชอบก็คือนี่เลย Thunderbolt สี่ เนี่ย สอง ช่องไม่กัก แล้วก็ Full Function ด้วย ชาร์จไฟได้ ต่อจอแยกได้นะครับ ชาร์จไฟได้ หกสิบห้า วัตต์ เข้าเครื่องอะนะ รองรับ แบตเตอรี่ หกสิบห้า วัตต์อาว ไม่ก้อนไม่ใหญ่ แต่ว่าใช้งานได้สูงสุดถึง ยี่สิบสอง ชั่วโมง เมื่อเปิดวิดีโอ playback ก็คือแบบเปิดไฟล์วิดีโอแบบออฟไลน์นะ ไม่ได้แบบสตรีมมิ่ง Microsoft Pluton เรื่องของความปลอดภัยแบบฮาร์ดแวร์นะครับระดับ BIOS หมดแล้วนะครับ โดยรวมก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูวิดีโอปิดท้ายกันดีกว่า ก็ present ออกมาได้ดูสวยงาม แต่ก็ต้องรู้กันว่าทาง Acer ไทยเนี่ยจะเอาตัว Core Ultra หนึ่งมาตลาดไหม ราคาน่าจะดีเลยแหละ แต่พอตัว Core Ultra สองเนี่ย ราคาก็อาจจะขยับ สามหมื่นหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ เพราะว่าต้นทุนของตัว Core Ultra สองเนี่ยก็จะแพงกว่าเนาะ ส่วนฟีเจอร์อื่นก็ถือว่าดีเนาะ ตัวเครื่องหน้าจอ พอร์ตเชื่อมต่อ ความปลอดภัย เว็บแคมอะไร ส่วนตัวเนี่ยผมว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กเลยที่น่าสนใจ ถ้าใครอยากได้โน้ตบุ๊กที่ราคาแบบ สองสามหมื่น บาท เป็น AI PC เป็น Copilot+ PC นะครับ แล้วจอเป็น OLED ด้วยเนี่ย จาก Acer น่าจะดีนะครับ แล้วก็ประกันน่าจะเป็นแบบ สอง ปี ส่งศูนย์เคลมเอง หนึ่ง ปี เอ่อ ไม่ใช่สิ ส่งศูนย์เคลมเอง แล้วก็มีบริการซ่อมด่วนภายในสองชั่วโมงด้วย กรณีที่ส่งศูนย์เคลมเองอะนะ เอ้ย ก็ ก็ส่งศูนย์เคลมเองอยู่แล้ว แต่ว่าแต่ซ่อมด่วนด้วยนะครับ On-site อาจจะมีหรือไม่มี อาจจะอยู่ที่สเปค ถ้าเป็นแบบสเปค สมมติ Core Ultra เจ็ด สองห้าแปด วี เนี่ยอาจจะมีมาให้ เพราะมันก็แปรผันกับตัวต้นทุนที่ต้องทาง Acer ต้อง ต้องแบกรับเอาไว้นะครับ ผมเข้าใจในส่วนนี้นะว่าทำไมถึงมีการแบ่งมาตรฐานการรับประกันเนี่ย warranty ต่างออกไป รุ่นราคาดีๆ เอ่อ รุ่นราคาสูงหน่อยเนี่ย อาจจะเป็นแบบ สาม สามปี on-site นะปกติเลยใช่ไหม ถ้าราคาคุ้มค่าก็จะเป็นแบบ สอง ปีส่งศูนย์เคลมเอง แล้วก็ถ้าแบบเป็นตัว gaming ที่ Acer Focus ราคาจะถูกจะแพงแค่ไหน ประกัน สาม ปี on เสมอเลยก็ ก็เป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ อ่า โอเคนะครับ โดยรวมของตัว Acer Aspire 14 AI ก็ประมาณนี้ มีโอกาสยังไง เอ็นโป้งได้มารีวิวเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะพามาพรีวิวให้ชมเครื่องจริงอีกทีหนึ่ง แล้วก็พาชมรีวิวตัวเต็มนะครับ ระหว่างนี้ผมเชื่อว่า Acer ครับ Acer ไทยเนี่ยคงจะทำการบ้านอยู่ว่ามันต้องเลือกไง เลือกสเปคว่าเอาสเปคไหนมาขายดี จะใส่ในสล็อตตรงไหนที่เหมาะสมกับตลาดณตอนนี้ เขาเองก็คงทำการบ้านกันหนักอยู่นะครับ สำหรับไลฟ์วันนี้ไม่ใช่สิ สำหรับวิดีโอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ